เจ้าคณะใหญ่
เป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ
นิมนต์ที่ก่อน เดี๋ยว
ของวัดสนามในนะคะจังหวัด
นิมนต์คณะ เจ้าคณะถวาย
นนทบุรีค่ะ
จะได้ลุกคนหน่อยเจ้าคุณ
หลวงพ่อเทียนนะคะ
นิมนต์
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เอามัน
ตั้งแต่ท่าที่ 1นะคะ
อ่ะ
ท่าที่ 1ถึงท่า 15
เดี๋ยว ครับได้ ครับได้ ช้าๆนะให้เขาอ่านตัวหนังสือได้ช้าๆจับภาพไปให้อ่านได้ โยมถวายหนังสือเอาอะไร ให้จ้างไป
หลวงพ่อเทียนนะคะ
แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมที่มีจิตศรัทธา
เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ท่าที่ 1 นะคะ
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้อาโยมเอาไป 1,000 บาทเลย
ท่าที่1เป็นท่าเริ่มต้นนะคะ
ก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ
เอาต้นดำ โยมผู้ชายมาถวายหนังสือเมื่อกี้ เอาเลย อันนี้เก็บไปที่วัดนะให้เขา
ท่าที่ 2นะคะ
ทำนะ
ไปท่าที่3นะคะ ท่าที่4ค่ะ สี่ สี่ ไปเป็นท่าที่5นะคะ
เศษสตางค์เหรียญใส่ตู้บริจาคกันไว้ได้นะโยมนะ เดินผ่านไปผ่านมาขอเศษสตังค์เหรียญพระคนละ1
ท่าที่ 7 นะคะ
บาท ใส่ตู้บริจาคกันไว้ตรงนี้ ทำบุญกันง่ายๆสบายสบายสไตล์เหรียญเหรียญนะโยมนะ ทำบุญกันแล้วก็ไปฝึก นะความรู้สึกตัว กับทางวัดสนามในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เต็นท์ติดกันนี่ นะฝึกรู้สติ
หนังสือให้ท่านไปเนี่ย
รู้ตัว
เอาหนังสือไปถวายท่านเล่มหนึ่งดิ
ท่าที่ 8นะคะท่าที่
นะฝึกการรู้สติฝึกการรู้สึกตัวกับทางวัดสนามใน
รู้สึกตัวนะ ยกมือนั่นแหละ
เป็นการ เจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ
นะเพราะแต่ละที่
ของหลวงพ่อเทียนนะคะวัดสนามใน
แต่ละแห่ง
อันนี้เป็นท่าที่ 8
นะมีความถนัดกันคนละอย่าง อย่างอาตมานี่ถนัดพูดถนัดเทศ สวดเสียงเพราะที่สุดในประเทศไทย นะถนัดกันคนละอย่างบางท่านบางรูป ก็ถนัดเป็นเกจิลดน้ำหมากอาบน้ำมนต์
ไปท่าที่ 9 นะคะ
นะบางที่ก็ถนัดวิปัสสนากรรมฐาน นะบางที่ก็ถนัด ร่ำเรียนศึกษาหาความรู้จนจบด็อกเตอร์ นะแต่ละที่แต่ละ แห่งแต่ละความถนัดนั้นไม่เหมือนกัน
ท่าที่ 10ค่ะ
นะพระแต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีความถนัดต่างกัน เหมือนกับสมัยครั้งพุทธกาลมีเอตทัคคะ ทางด้านใด นะอย่างเช่นพระศิวลี ก็มีเอตทัคคะทางด้านลาภสักการะมากมาย นะ แต่ละผู้แต่ละรูปแต่ละองค์นั้นก็ถนัดมีความถนัดแตกต่างกันไป
ท่าที่ 11นะคะ
นะเศษสตังเหรียญเศษสตังแบงค์ไส้
สนใจอยากจะ
กระโปรงกระเป๋าโยมใส่ตู้บริจาคกันไว้ได้นะโยมนะ
ทำพิธีปฏิบัติไหม
สร้างพระประจำวันเกิด
ทีนี้ไม่ได้จะแนะวิธีปฏิบัติ
ทั้ง 9รูป 9องค์
ลงมือทำเลยนะ
ถวาย9วัด9จังหวัด ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณโยมผู้มีจิตศรัทธาใส่ตู้ได้เสียบไม้ได้ เอาไป 1,000 บาทเลย
ที่นี่เป็นครั้งแรกใน สนาม ตั้งแต่
เคยไปเจอ
เรียนเชิญเจริญพรนะโยมนะเรียนเชิญทางนี้ได้เลยจ้า
แต่ที่นี่เพิ่งจะมาตั้งเป็นปีแรก ทุกปีไม่เคยมาเพิ่งจะมาเป็นปีแรก
ไปท่าที่13นะคะ
เห็นว่าปีนี้เป็นปีสำคัญเลย ก็เลยเอา ยกวัดออกมานอกวัด ให้คนมา ผ่านไปผ่านมามาสนใจ มาเอาพิธีปฏิบัติที่บ้าน
เป็นลูกศิษย์
ได้ ไปสร้างอาคารร้านตลาดในเมือง ระหว่างที่รื้อนั้น
ที่วัดก็มีเป็นศพ
ได้พบพระอบหินอ่อนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงได้อัญเชิญไปลอยในแม่น้ำคงคาตามธรรมเนียมของเมืองญวน
ภาพที่14ค่ะ
สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ไกลได้นำมาทาราชวิหารปัจจุบันมีเพียงแต่ถูกเติมเล็ก
จะปฏิบัติก็ให้อาจารย์แนะนำให้ นั่งเก้าอี้ก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปที่วัด
ได้ ดี
สิ่งบริเวณนี้สันนิษฐานว่า
ก็ได้
อาจเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษาแรกที่มีในประวัติศาสตร์
จะทำได้เต็มที่
ว่าเป็นวิหารกาญจนบุรี
ภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพที่15ค่ะ
ดูทั่วหมดเลย
ยังเลยฮะเดินครับ ขบวนพระอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบนรอบทางเมฆสถูปเป็นจุดสุดท้าย พระเจดีย์องค์นี้เป็นโบราณสถานที่อันสมบูรณ์ที่สุดในปัตตา ใครดู
แล้วนะคะสามารถนำไปฝึกได้นะคะฝึกสตินะคะเป็นอุบายวิธีการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะของหลวงพ่อเทียนนะคะ
โยม
วัดสนามในค่ะ
อ่านหนังสือนะโยม